Manual สั่งงานด้วย Selector Off หยุดการทำงานนะครับ Auto จะสั่งงานด้วยเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ หลักการทำงานของตู้ control ควบคุมมอเตอร์ 3 เฟส สั่งงานด้วยเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ ฟิวส์ magnetic overload relay เครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ terminal จุดนี้นะครับสำหรับต่อใช้งานนะครับ จ่ายไฟให้ตู้ control ใบนี้ แล้วก็ออกไปหาตัวมอเตอร์นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 7 ช่องนะครับ ช่องที่ 1 ถึงช่องที่ 4 นะครับ จะจ่ายไฟให้ตู้ control ใบนี้ ช่องที่ 1 ก็จะเป็น R ช่องที่ 2 ก็จะเป็น S ช่องที่ 3 ก็จะเป็น T ช่องที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น neutral นะครับ ส่วนหมายเลข 5 6 7 นะครับ ตัวนี้ก็จะออกไปหาตัวมอเตอร์นะครับ 5 ก็จะเป็น U 6 ก็จะเป็น V 7 ก็จะเป็น W นะครับ ส่วนข้างหน้าของตู้ control นะครับ จะเป็นหลอดไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับ หลอดสีแดงนะครับ มีไฟจ่ายให้ตู้ control ใบนี้ และแสดงสถานะการทำงานว่าขณะนี้มอเตอร์หยุดทำงานนะครับ หลอดสีเขียวนะครับ แสดงสถานะการทำงานว่าขณะนี้มอเตอร์ทำงานนะครับ ส่วนหลอดสีเหลืองนะครับ แสดงสถานะการทำงานว่า overload ตัดการทำงานของวงจรนะครับ เนื่องจากมีกระแสเกินในตัวมอเตอร์ overload ถึงตัดการทำงานนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ จะเป็น selector switch นะครับ โหมดการทำงานก็จะมี manual off และ auto นะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ เราก็จะ on breaker นะครับ ตู้ control ใบนี้นะครับสำหรับควบคุมมอเตอร์ 3 เฟสนะครับ จะควบคุมปั๊มน้ำหรือจะเป็นพัดลมก็ได้นะครับ เราจะทดลองด้วยไฟ 1 เฟสนะครับ แต่การใช้งานนะครับ เราต้องจ่ายไฟให้ตู้ control ใบนี้นะครับ เป็นไฟ 3 เฟสนะครับ R S T แล้วก็ neutral นะครับ เมื่อเรา on breaker นะครับ หลอดไฟหลอดสีแดงนะครับ ก็จะแสดงสถานะการทำงานนะครับ ว่าขณะนี้มีไฟจ่ายให้ตู้ control ใบนี้แล้วนะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดการทำงานนะครับ เมื่อเราบิด selector นะครับ มาตำแหน่ง manual นะครับ เห็นไหมครับ มอเตอร์ก็จะทำงาน หลอดสีเขียวนะครับ ก็จะแสดงสถานะการทำงานนะครับ ว่าขณะนี้ magnetic ทำงาน มอเตอร์ทำงานนะครับ off หยุดทำงาน หลอดสีเขียวก็จะดับนะครับ หลอดสีแดงก็จะแสดงนะครับว่าขณะนี้มอเตอร์หยุดทำงาน ส่วน auto นะครับ ก็จะสั่งงานด้วยเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ เราจะมาลองโหมด auto กันนะครับ เราจะกดที่ปุ่ม manual นะครับ ของเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ตำแหน่งตอนนี้อยู่ที่ auto นะครับนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง on แล้วนะครับ ของเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติโหมด auto นะครับ จะสั่งงานให้ตัวมอเตอร์ทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถตั้งเวลาได้ 16 โหมดการทำงานนะครับ ครับ auto off นะครับ ถ้าเราบิด selector มาโหมด auto นะครับ ตำแหน่งของเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เราต้องตั้งไว้ที่ตำแหน่ง auto เหมือนกันนะครับ เครื่องตั้งเวลาก็จะสั่งงานให้ตัวมอเตอร์ทำงานนะครับ อยู่ตำแหน่ง off อยู่นะครับ manual จะสั่งงานด้วย selector นะครับ auto จะสั่งงานด้วยเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ manual ปั๊มน้ำทำงาน มอเตอร์ทำงาน หากมีกระแสเกินในตัวมอเตอร์นะครับ overload ก็จะตัดการทำงานครับหลอดสีเหลืองก็จะแสดงสถานะนะครับ ว่าขณะนี้ overload ตัดการทำงานของวงจร มอเตอร์หยุดทำงาน เราก็ต้องหาสาเหตุนะครับว่า overload trip เกิดจากอะไรนะครับ ถ้าเราหาสาเหตุเจอแล้วนะครับ เรากดปุ่ม reset นะครับ ปุ่มนี้นะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานตามปกตินะครับ auto manual หากมีกระแสเกินนะครับ ในตัวมอเตอร์ overload ก็จะตัดการทำงานนะครับปั๊มน้ำก็จะหยุดทำงานนะครับ selector ก็จะไม่สามารถสั่งให้ตัวปั๊มน้ำทำงานได้นะครับ เราก็ต้องหาสาเหตุที่ว่า overload trip เกิดจากอะไร ถ้าเราหาสาเหตุเจอแล้วนะครับ กดปุ่ม reset ที่ตัว overload มอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ manual สั่งงานด้วย selector off หยุดการทำงานนะครับ ทุกกรณี auto จะสั่งงานด้วยเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ